จากวัดโคกมะตูมเป็นอย่างดีนะครับในการที่ท่านพระครูชมท่านได้ดูแลเรื่องของโควิดนะครับดูแลพี่น้องที่ติดโควิดทุกภาคส่วนท่านลงมือด้วยตนเองทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ได้กำลังศรัทธาของญาติโยมเฒ่าแก่ห้างร้านที่เป็นลูกศิษย์ของท่านพระครูชมได้นำของมาบริจาคนะครับแล้วก็ดูแลพี่น้องที่ติดโควิดมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมทางสังคมและทางเรือนจำจังหวัดสระบุรีในส่วนราชการลูกหลานทุกคนนะครับที่ได้มาอบรมนะครับผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดสระบุรีท่านพระครูชมท่านก็นำมาอบรมสั่งสอน
ไหวไหมคุณตามาช่วยช่วยช่วยตาหน่อยช่วยหน่อยค่ะ
มานี่เลย
ช่วยหน่อยค่ะน้องๆที่อยู่ข้างในออกมาข้างนอกนี้มั่งเนาะมามาช่วยตอนที่ยกไม่ไหวอะค่ะเอาไหวไหมคะยกเอ่อจับก้นเลยค่ะสาธุสาธุจับก้นถุงนะคะจับก้นถุงนะคะเลยให้การต้อนรับลูกศิษย์พระครูอย่างดีเยี่ยมวันนี้ต้องขอโทษด้วยนะคะที่พวกเราต้อนรับไม่เต็มที่เนาะเต็มที่นะคะต่อแถวเลยนะคะต่อแถวเลยนะคะต่อแถวเนาะเด้อเชิญค่ะเชิญค่ะขอเชิญพี่น้องเข้าที่อยู่ศรีสะเกษมาเข้าแถวเด้อค่ะเด้อ